สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ได้มาซื้อเครื่องดีเซลคาวาม่านะครับ ร้อยห้าสิบห้านะครับ สิบห้าจุดห้าแรงครับ ตัวนี้ทำการเติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับ ผงกันสนิมน้ำนะครับ เดี๋ยวลองเครื่องกันนะครับผม
แต่เครื่องบ่ติดแต่แสดงว่าปล่อยเผาแห้งเด้อ <laughs> บ่ได้เป็นน้ำเครื่องเด้อ
อ่า อีดของแท้แล้ว ครับไฟหน้านะครับ ออกมาพร้อมกับไฟหรี่นะครับ เร่งเร่งติดมือมากนะครับ ลูกค้าเรามาจากอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ จังหวัดอุบลราชธานี เสียงเดินเบาเครื่องนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองได้ที่เบอร์โทรศัพท์
ปรับตัวนี้ไหม
ศูนย์ หก สอง เจ็ดห้าสี่
กินน้ำมันหลายก็
ห้า หก หก ห้า ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ห้า
มันหลายก็ห้อนห้อน
หกหกห้าศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่งสองศูนย์
แม่นครับ
หก เก้า ห้า ห้า นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธรนะครับ
โอ้ยเขากินน้ำมันหลายครับ มันออกกินน้ำมันหน่อย
สามารถส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางได้ทั่วไทยนะครับผม
ตัวปั๊มน้ำมันครับ จับว่าหน้า
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
กินหลายกะบ่แห้งไอ้ที่กินหลายกะ